ก่อนอื่นเลยชื่อร้านเราชื่ออะไรดีเพื่อนๆ
ฟัด ไงฟัด
เอ้ย In and out
อ่ะ in and out
In and out มันก๊อปของคนอื่น
เอาเหรอโอเคได้งั้น
เออ
อ่ะกูได้แล้ว อ่ะตั้งแล้ว
In and no
<laughs> นี
เ In and
่
เอ
ฟุก
ค่อย in and ฟุกเว้ย
อ
in and ฟุก
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนขา
เอา
อุ้ยแล้วกูเปิดได้คนเดียวด้วย
โอ้ย โอ
นี่กู้เปิดได้
ย
อ้าวกูเปิดได้เหรอเปิด
อ๋อเคาะประตูไอ้ที่
ไม่มันข้างในมันเปิดไม่ได้
เหี้ยบอลนี่ไม่จะขังกู
หาเข้าไปเช็คดิ
เอ้ยออกไม่ได้อย่าโดนแข็งตายอยู่ดีเอ้ยช่วยด้วยเออ
ใช่เหรอมันออกไม่ได้เหรอ
มึง
Open the
ออกไม่
แล้วเข้าไปดิ
market
ได้มัน
app
อันแน่
อันนี้
เฮ้
ครับ
สั่งของแล้วไอสัตว์กูสั่งมั่ว
วางแม่งนี่เลย
ได้แล้วมันก็บอกว่า wait for the good truck เอ้ยรอมันมาส่ง
ครับ
ยืนนำครัวอะไร
เอ้า ไหนรถเออรถมาแล้ว
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไหน
เฮ้ยเปิดดิเฮ้ยลุง
เอ้กูโดนชน
เอ้ยมึงใจเย็นดีนี่ไง
เอาของลงเอาของลงครับ
ไป
grill the burger ด้วยมันบอกให้ grill เบอร์เกอร์
อยู่เลยเหรอโอเคได้เลย
เออใช่เฮียจัดการเลย
เดี๋ยวนะลูกค้ายังไม่เข้าเลยกูกิวแล้วเหรอ
ได้นะ
ไม่อันนี้อาจจะเป็น tutorial เว้ย
อ๋อเดี๋ยวไม่เปิดเตาเหรอเปิดเตายัง
เฮ้ยกูเรียนรู้งานไปด้วยดีกว่าเหมือนกูเป็นเด็กฝึกงานไง
เชฟเปิดเตาเป็นเป้า
<laughs> ไอ้นี่มึงปิดไมค์มึงไม่ได้เปิดไมค์ใน Discord
ไอเชฟมึงลืมเปิดไมค์ไอเชฟ
เฮ้ยกูลืมเปิดไว้กูลืมเปิดไว้
กูว่าอยู่
ไอเชฟมึงเปิดเตาเป็นปะเนี่ย
มันเปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็น
โอ้ยมึงเปิดถังแก๊สก็ดี
ไหนถังแก๊สบ้านมึงไว้สัตว์กูเปิดนะอะไรที่กูเห็นน่ะ
เอ้ยเอานี่ไงนี่ไงนี่คือเสียงกิวเสียงกิว
เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงกิวแล้วอุ้ยหอมหอมหอม
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำแดกเองไหมไม่ต้องให้ลูกค้าหรอก
เออ
เหี้ยหิวอยู่เนี่ย
เอ้ยมึงไม่เปิดเตาดูดเหรอวะ
ไอ้เหี้ยหิวว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
บ้านกูเรียกเครื่องระบายอากาศไอ้เหี้ยเตาดูดควยอะไร
เฮ้ยแล้วมึงอะไรเยอะขนาดนี้อ่ะ
ไอ้ใครวางไว้
โอ้ยเยอะเกินไอ้เหี้ย
มึงเสียของ
นี่มันคือบททดสอบแต่เฮียพิกทันแล้วก็
บททดสอบควยอะไร
เหี้ย
วะ
โอ้ยขนมปัง
ไอ้ดำแล้วดำ
เออเก่ง
ขนมปังดำเลยว่ะไอ้เหี้ยกูเอาเช่ดันเกิน
นี่ไงเอ้าแล้วมันพลิกไงวะโรเตท
Take the burger มัน
มันพลิกไม่ได้อะไหนวะมันพลิกไอ้นี่ไม่ได้อะ
อยู่เนี่ยนี่เฮียถือนี่อยู่ไอ้ที่ตะหลิวอะ
อยู่เว้ยก็เฮียเป็นแบบ
ไม่กูพลิกเบอร์เกอร์ไม่ได้
พ่อใหญ่ไงพ่อใหญ่
เบอร์เกอร์มันไม่ให้พลิกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้เอาไปทิ้งเลยเนี่ยไอ้ส้นตีน
โอ้โห
มึงดูที่เนี่ย
นี่ผมมีที่เกลืออีกอันนะ
เฮ้ย
ใครเขาจะแดกอ่ะ
โอ้ยอันนี้ medium rare นะครับพี่ชาย
มีเดียมแหละเฮียดำปิดเลยสัตว์
พลิก
โอ้
โอ้ยเหี้ยดำ
โอ้โห
แดกว่าแดกว่าแดกว่า
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
เขาเรียกว่า
แดกว่า
โหเฮียดับเมียบเลย
เนื้อชาโคเนื้อขมขม
ไอ้เหี้ยอันนี้โอริโอไอ้สัตว์โอริโอไอ้เหี้ย
เหี้ย
เนื้อเอ็กโอริโอไอ้
ไอ้เหี้ย
ประกอบกับ ยังไงประกอบกับแฮมเบอร์เกอร์ไงวะไอ้เหี้ย
ประกอบเอาเนื้อประกอบ
ใช่ไหม
นี่ต้องเอานี้มาลองหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อนี่แล้วก็เอานี้วางนี่เฮ้ยดี
paper อ่ะ เออโหเป็นปะเนี่ยเอ้ย
มาแล้ว
เอาเนื้อดำๆไปอีกอุ้ยที่ใส่เนื้อได้
มาแล้ว
เย้
หลายชั้นว่ะ
ใส่เลยห่อ
เอ้ยห่อแล้วเอ้ยได้แล้ว
เอ้ ย triple อ่ะ triple เบอร์เกอร์
ไอ้เชี่ยได้แล้วได้แล้วแล้วมึงไปไหนแล้วมึงจะไปไหน แม่งลงทิ้งถังขยะเลย
Wedding your first customer เอ้ยรอลูกค้าคนแรกเลยครับรอลูกค้าคนแรกนี่เปิด
เอ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
มากูเป็นแคชเชียร์ฮะ
เอ้ย เปิดร้านแล้วเด้อ
เฮ้ยจริงเหรอ
เปิดร้านแล้ว
เชี่ย
มา
แคชเชียร์แคชเชียร์จัดการเลยเพื่อน
สวัสดีครับ ขอ เบอร์เกอร์3 อัน
โอ้ยช้าไม่ต้องแดก
เบื่อไปอันเดียวเบื่อไปอันเดียวล่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกค้าคนแรก
เฮ้ยลูกค้ามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับเอา
ไม่เข้าไม่เข้าเว้ย
<laughs> แม่งทะลุกู
อะไรมา
อ๋อนี่ไงมันสั่งแล้วอะไรอะเบอร์เกอร์อ๋อนี่มันจะออเดอร์มันจะขึ้นตรงจอนี่แค่เบอร์
เร็ว
แฮมเบอร์เกอร์
เกอร์แค่
เฮ้ยเออกูเสิร์ฟเลยแบบเร็วมากเพราะว่าทำรอไว้แล้ว
แฮมเบอร์เกอร์
เย็นนี่ไม่สดใหม่นี่หว่านี่ไง
เอ้า
ไอ้เขา burn ขนมปังไว้วะ
เอาไอ้ นี่ไงฐานกับฐานเบอร์เกอร์
เฮ้ย เอา เออเอาออก
นี่ห่อเอาห่อไง
ไม่หรอก
โอเค
เอา
อ๋อเอา
เอา
มึงออกน้ำคุยเลยสัตว์เอา
เอาไหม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 
เสิร์ฟเลย
มึงเอาไปส่งเลยเอาไปส่งอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ครับ
ส่ง
อ่ะ
มึงไม่เสิร์ฟกับชามกับจานอะไรไอ้
เอ้ย ส่งเงิน
เอา
สัตว์
ไม่ได้ส่งเงินไม่ได้อ่ะกูเสิร์ฟแล้ว
เอ้ยเอาไปอีกอันใส่แถมครับแถม
สวัสดีครับมี all member ไหมครับ
เฮ้ย
ไม่ยังไม่มาเลย
แต่ว่าน้ำยังไม่มาน้ำยังไม่มาเราเลเวลเยอะไม่ถึง
เวลหนึ่ง
กลัวเนื้อเหลือๆเอามาให้เลยเนื้อเน่าๆใครจะเอาเนื้อเน่าๆครับเอาเฮียกู
What the fuck
โอ้ยลูกค้าโคตรเยอะน้อง
ต้องเอาใส่ถาดนี่หว่าถาดอยู่ไหนนี่บอสนี่เนื้อ
ได้
เฮ้ยมึงแดกเฮียกันเยอะแยะไว้สัตว์
โอ้ยใจเย็นนะเพื่อน
เปิดไมค์ด่าลูกค้าแล้วไอ้เฮีย
คนไหนวะเนี่ย
ต้องดูโต๊ะปะ
เออโต๊ะไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
มันเดี๋ยวดูออเดอร์ก่อน
ชิบหายใครมาก่อนมาหลังเนี่ย
ล่า ออเดอร์หกออเดอร์หกล่าสุดอะ
มันทุกคนอะทุกคนมันสั่งเหมือนกันหมดเลย
โต๊ะหกโต๊ะหก
ใช่แต่
มีโต๊ะ13มีโต๊ะ6มีโต๊ะ2
13 26
13กูเสิร์ฟเฮียอะไรไปวะหน้าเมื่อกี้กูเสิร์ฟ4ไปอ่ะ
ไหนเฮียอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือถ้าเสิร์ฟช้ามันจะได้ EXP
เอาโต๊ะหกก่อนเอาโต๊ะหกก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น้อยเว้ย
เอาโต๊ะหกก่อน
แล้วไปเลย
นี่ครับนี่
จัดไปจัดไปโต๊ะ6ก่อนใช่ป่ะทีมได้
หยิบเอามาเลย
หกเสิร์ฟเลยใช่ป่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
สอง
ยัง
อ่ะ
ทำไมมันหายไปวะ
6 6โต๊ะ 6
เอ้ยพวกเราแม่งเป็นแบบว่า
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ออกร้านไอ้เหี้ยมันออกร้าน
ทีมเวิร์กอะ กูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าแม่งเราเป็นทีมเวิร์ก
583 ใช่
แป๊บนึงเอ้ยเอามานี่เอามานี่เอาถ่ายมานี่
โต๊ะห้าโต๊ะห้า double เนื้อ
แต่ว่า
อ้าว
เฮ้ย
เนื้อ
ชิบหาย
สั่งเนื้อหน่อยมีใครไอ้นี่สั่งเนื้อ
แปดสาม
เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่ง
หน่อย
แปดสาม
ให้
เนื้อหมดแล้ว
เนื้อหมดเหรอใครปิดคอมมาเนี่ยไอ้เหี้ย
3
กูเองเดี๋ยวมันเปลืองไฟ
Frozen beef นี่ไง
สั่งมาแล้วไม่ใช่เหรอรีบส่งเลย
โต๊ะ 17อยู่ไหน
อ่ะสั่งแล้วสั่งแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีเนื้อแล้วนะตอนเนี้ยเนื้อหมดนะ
สั่งแล้วสั่งแล้วรอแป๊บหนึ่ง
ลูกค้าครับอย่าเพิ่งเข้ามาไอสัตว์ร้านเนื้อกูหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมดครับ
ก๋วยเตี๋ยวเหี้ยอะไร
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราใส่เราเบอร์เกอร์
โอ้โหไอชิ้นนี้แม่งแดก double เนื้อหมดใช่ไหมตอนเนี้ย
เนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้ว
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อมา
มาแล้วเนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้ว
มาส่งอยู่เนื้อมาส่งอยู่
กูรับออเดอร์ต่อเลย
เร็วๆหน่อยพี่ เร็วๆหน่อย
เออชนเลย
5 โต๊ะ 15
โอเคโอเคโอเค ไปเลยพี่
ไปไปพี่ชาย
สอง double เบอร์เกอร์
โอเค12 double เบอร์เกอร์
โอเคโอเคโอ
แล้วก็ 14
เค
double burger อันต่อไป double burger ก่อนแล้วค่อยเป็นเบอร์เกอร์ธรรมดา
ใช่
ได้
อยากดูบุหรี่วะอยากดูบุหรี่วะ
เอ้ยจริงว่ะ
ท่านผู้จัดการครับไหนเวลาพักเบรกผมอะ
ไหนบุหรี่อะครับไหน
มึงดูดเนื้อ
คนใส่เนื้อเลย <laughs> double เบอร์เกอร์โต๊ะ12ไปแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะดูออเดอร์ก่อน
ใช่ ยังไม่ไปยังไม่ไป
โอเคโอเคโอเค
รอเนื้อย่างอยู่
แคชเชียร์นั่งแดกข้าวอยู่นะ
เออเสร็จแล้วเนี่ยดัดตักเลยตัก
เฮ้ยยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วตัก
ไอ้ผู้ช่วยเชฟ
ไอ
กินแบบมีเดียมแรง
ผู้ช่วยเชฟ
โอ้โหเรียบร้อยมึง
ไงเฮีย เอาไอ้บอลมึงใส่
กูไปแล้วกูใส่ผิดข้างไม่รู้อะโต๊ะ 12ต้องได้กินข้าว
มันมีสองด้านมึงรู้ไหมเนี่ย
โต๊ะ12ต้องได้กินข้าวเพื่อน
มีเดียมแรงไงเฮีย
ไอ้เหี้ยแดกไป
อีกฝั่งนึงแม่งยังดิบอยู่เลย
เบอร์เกอร์หมูมีเดียมแรง
แดกไปด้านหนึ่งไอ้เหี้ยกูโคตรจุยซี่อ่ะแม่งยังไม่สุก
2 ทุ่มแล้ว
โอ้ย2 ทุ่มยังมีคนมาสั่งอีกเหรอวะ
เอ้ยมีคนมาอยู่อีกอะเออนี่อะไรเนี่ย
double แฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหี้ย double
สองทุ่มแล้วทำไม
อ๋อ
double
มันแลดูสว่างไงวะ
มาที่รถปิดร้านมาที่รถ
อ๋อเอ็นเด
มาที่รถมาที่รถ
เอ้ยไม่เก็บร้านนอ
เอ้ยเหลือคน
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยมาที่รถมาที่รถเร็ว
ไม่เก็บร้านนอ4 ทุ่มนะเว้ยไม่เก็บร้าน
ยังเหลือคนอีกเหรอ
เหลือคนนึง
เนอะ
double เบอร์เกอร์เชฟเสิร์ฟเองเลยครับ เอาไอ้เหี้ยแม่งยังมีคนไอ้พี่ครับปิดร้านแล้วครับพี่ปิดร้านแล้ว
ไม่ต้องรับไงอย่ารับอย่ารับ
เอ้ยต้องรับดิวะ เอามันไปแล้ว
ปกติเบอร์เกอร์ขนมปังเขาต้อง grill ไหมอ่ะ
เบอร์เกอร์ถ้าเกิดเอาจริงๆแบบละเมียดเลยนะแบบให้มันดีๆเลยก็ต้องกิวนะเอาจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ต้องกิวต้องกิว
อืมเหรอ
เอ้ยโอ้โหแล้วคือไม่เก็บร้านกันเลยอ่ะซ้อนไปไหนอ่ะ
ซ้อนเก็บไว้ที่เดิม
ไว้ตรงแคชเชียร์ด้านล่าง
ที่เดิมที่เดิมไป
อ๋อ
N N D N D
วันนี้ต้องเข้าบาร์ซะหน่อยแล้วไป
แป๊บนึงนะ
โอ้
เนี่ย
ยังเก็บ
ย
บั้นปลายชีวิตไง
ของก่อน
เหี้ย
บั้นปลายชีวิต
โอ้
เออเฮีย
โอ้
ดูลีหรือเฮีย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้กำไรจัด
โอ้โห
เหี้ยกำไรจัด
เชียร์ได้อะไรมาใหม่อ่ะ ได้ปลากระป๋องมา
น่าจะปลดล็อกอะไรอย่างงี้ป่ะ
อินแอนฟุกวันที่ 2
สั่งเนื้อมา
เอานี้ออก
ใครสั่งอ่ะสั่งเลยสั่ง
Ketchup
มันมีอะไรเพิ่มบ้างอะ
เราต้องใช้ยังวะเอามาก่อนแล้วกัน รอรถส่งครับ
เดี๋ยวรถมาส่ง
มาแล้วรถมาแล้ว
ไอห้องนี้แม่ง
เฮ้ยเอากระดาษเอากระดาษ
เอ้ย
ไอ้คีนี่จะรอบสังหารกู
เฮ้ยสั่งกระดาษเพิ่มมาเลยดิสั่งกระดาษเบอร์เกอร์กระดาษเบอร์เกอร์กระดาษ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
เออใช่กระดาษเบอร์เกอร์ก็ต้องเพิ่ม
เบอร์เกอร์
สั่งแล้ว
นะ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยผู้จัดการไม่ฟังเลย
สั่งเนื้อมายัง
สั่งแล้ว
กูไม่รู้กูเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกูไม่รู้ กูเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
เอ้ยปิดทำไม โอ้
ไอ้เหี้ยค่าครองชีพต่ำกูค่าครองชีพต่ำเงินเดือนกูได้แค่12,000ไอ้เหี้ยอยู่ถึง4 ทุ่ม
ได้บุญสองกูแม่งกำลังผ่านโปรไม่รู้ผ่านโปร
เออไม่ผ่านโปรเปล่า
ผมแม่งแบกหลายๆอันไม่ได้วะเฮียกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกกู
เออก็ไม่เอาเลยเอ้ยนี่กูวางกระดาษรอนะเว้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ได้
เนี่ยวางรอเลย วางรอเลยวางรอเลย เย็ดแม
แม่งก
ไปเปิดยัง่เปิด
ู
มึงแม่งไอ้เหี้ยโคตรมีอารยธรรมว่ะ
พี่จะหยิบ
เป็นไง
เย็ดเค
อ๋อ
แล้วได้สั่ง ketchup มาเปล่า
กูเบียวแค่ตัดเบอร์เกอร์
สั่งไปแล้วเฮียเนี่ยไอ้กลมๆแดงๆเปิดร้านแล้วนะ
และ นี่ใช่ปะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยลูกค้าคนแรกจะเป็นใคร
ไอ้ฟูแน่นอน
เออไอ้ภูแน่นอน
เฮ้ยมาแล้วไอ้ฟู
เฮ้ยไอ้ภู
ไอ้ฟูผมฟู
ไอ้ภูผมฟูไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
Ketchup มันต้องเปิดไงวะมันต้องมีที่เปิด ketchup ด้วยปะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงได้ไหมไอ้อันนั้นนะเฮีย
เติมตรงขวดเลยปะ
นั่นไงเติมตัวขวดเลยไม่ต้อง
ใช่เออ
เติมตัวขวดเลย
อ๋อ ketchup 3เลยเหรออ๋อ ketchup 4
เออใส่
กลัวกลัว
ketchup 3
ไปสามครั้งอะฮะ
กลัวเบอร์ห้ากลัวเบอร์ห้ากลัวโต๊ะห้า
โอเคกู8 8 8
นี่เดี๋ยวกูบีบลองดู1 2 3เรียบร้อยแล้วก็เอาอันนั้นแปะ
เออ เออ
อันนั้นแปะ
อ่ะมึงห่อเลย
ประกอบเลย
กูบีบเยอะจังวะ
โอเคนะมา
เออ
เยสสั่งมาแล้วเดี๋ยวรอมา
double กูเสิร์ฟ double นะทีม
อืม
กินเยอะนะมึงไงไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ยใจเย็น ลูกค้าคือพระเจ้ามึงท่องไว้
เฮ้ย
เอ
เพื่อน
อไม่ใช่พ่อกู
เอา
เออ แล้วลูกค้าไม่เข้าร้านแล้ว
เพราะว่า 3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วเราต้องกลับรถแล้วเราไปดูผลประกอบการปัญญาอ่อนของพวกเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเฮ้ยเราได้ทิปด้วยได้ทิป
เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้าน
นี่ไง เอาไอ้เหี้ยนี่ไม่แดกเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ไม่แดก
หมาไม่แดกไง
ไอ้เบอร์เกอร์หมาไม่แดกไม่แดกเลย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยออกมาหลังร้านดิ
ไหนมีอะไรวะ ไหนอะกูอยู่หลังร้านเราอะ ไอ้เหี้ยบอมสัตว์เล่นอะไรวะเนี่ย
โอ้ยนี่ไงน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
เฮ้ยน้ำปลดล็อกน้ำแล้วว่ะ
บรรยากาศร้านเราดีนะเนี่ยข้างนอกแม่งมีกังหันลมด้วย
เนี่ยฮะเงินบั้นปลายชีวิตทั้งชีวิตเราเอามาสร้างร้านอาหารไงเพื่อน
โอ้เฮียความฝันว่ะบั้นปลายชีวิตเราแม่งมีแรงเดินขนาดนี้เลยวะ
เออจริงอ่ะ
เออวะ เอ้ยเหี้ยมึงก็พูดไป
น่าจะเข็นวีลแชร์กันนะ
เออเขียนวีลแชร์ทำงานไง
เออกู
แล้ว
ดี
ใช่
คนก็จะมาซื้อเรา
จริง
โคตรแจ๋ว
เพราะเราชื่อว่าเบอร์เกอร์พิการ
เบอร์เกอร์พิการ
เบอร์เกอร์พิเกิน
เฮ้ยพูดได้
หยุดเคเฮียจัดแล้วว่ะเฮียจัดรอเลย
อืมอยู่แล้ว
เบอร์เกอร์ไม่ร้อนเลยโดน complain นะ
โดน complain นะโดน complain นะเฮีย
ไปแบกร้านอื่น
เออ <laughs> ไปแดกเฮ้ยเฮียเขาเป็นลูกค้า
เดี๋ยวกูเอาเข้าไมโครเวฟให้เดี๋ยวกูเอาเข้าไมโครเวฟให้
ลูกค้าคือพระเจ้าเฮีย <laughs> เขาเป็นลูกค้าได้เฮีย
เนื้อไม่สดเลย ลูกค้าไม่จะพอกู
อันนี้ perfect burger ว่ะบอกเลย
ลูกค้ายังไม่เข้าร้านเลยไอ้เหี้ยไอ้เนื้อเบอร์เกอร์แม่งรออยู่2ถาดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เซียนเนี่ยเพื่อนเซียน
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งน้ำหนึ่ง
มันบอกว่าน้ำ water น้ำเฮียอะไรวะน้ำเฮียก็ได้มั้ง
โต๊ะ12อันนี้โต๊ะ 12 ครับ
มิซู water ป่ะเออนั่นนะ
ใช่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 
อันนี้ของโต๊ะ12นะ
ตัวสองเหรอจัดไป
ใช่ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรน้ำแข็งด้วยเหรอโยอะไรโยมาเบอร์รี่
โยมาม่าเบอร์รี่
โยหมอโยหมามาโยป่าปา
ตัวอะไรอ่ะตัวสามเหรอ
โต๊ะ3ใช่
โอเค
เอ้ยดูดที่อะไร
เอ้ยดูดเฮียอะไรตอนนี
มาช่วยเสิ้ร์ฟก่อนดี
โอ
เฮียกูดูแบบว่า
้
ดู
เย้
บุหรี่ยี่ห้อไหนวะเนี่ยแม่ง
แป๊บนึงเอ้ยหิวไปแดกร้านอื่นควาย
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอ้ยที่นี่มัน fast food ไอ้น้องต้องเร็วหน่อย
ครับ
เฮ้ยแม่งมีไดทูด้วยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีได้ดูเหรอ
เนี่ยมึงดูตรงนี้ดิ
ใช่ใช่มี
ไหนวะ
ไหนเจ็ดเคจริง
ได ทู
โอ้เย็ดเค
ด้วย
เฮีย
เอาว่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องจัดหน้าที่เพิ่มไง
เอาว่าเอาว่า
เพื่อทำไดทูว่ะ
เอาดิจัดดิ
ได้ดูอ่ะ
แม่งไม่เห็นมีรถมาสักคันเลยสัส
ไม่เดี๋ยวรอก่อนดิ
ไม่มีมาสักคัน
เดี๋ยวน่าจะเรื่อยๆน่าจะ
เพื่อน
เอาล่ะ
เรื่อย
เอ้ยนี่ไงได้ทูมาแล้วได้ทูมาแล้วได้ทูมาแล้วมา
ได้ดูคุยอะไรเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้
ขอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ทูมาแล้วเนี่ยกูจะสั่ง
ไอ้สัตว์มึงต้องมีรถไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปยังไม่ได้
ขอเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายครับ
โอ้
เอา
เอกด้วยโอ้ยหิว
โหไอ้เหี้ย
KFC ว่ะ
โอ้ย
หิวแฮมเบอร์เกอร์ว่ะ
เปิดร้านครับเปิดเลยเปิดร้านไปแล้วนะ
โอ้ย
ๆฮะ
เปิดร้านไปแล้ว
อยู่มาเบอร์รี่มาไอ้ควายเซเว่นข้างๆก็มีนะไอ้สัตว์มาแดกละ
โยมาปะ
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อืม
แดกอะไรยากๆกันสตรอเบอรี่ไอศครีม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ยังไม่ได้สั่งเลย
ไอติม ไม่ได้สั่งไอติม
อ้าวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยใครไม่รีบเปิดร้านไอ้สัตว์
อ้าวโทษที
ลูกค้ารับเป็นน้ำแทนกูไปก่อนนะไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ย
ยังรับไม่ได้อะยังรับลูกค้าไม่ได้อะต้องสั่งไอติมก่อนอะ
อย่างนี้ทางเอ้ยแม่งสักชาย
สั่งอยู่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็รีบจังเลยสัตว์
ปิดแม่งเลย
มึงรีบเปิดร้านเกินเพื่อน
เฮ้ยปิดคอมหาแม่งโอ้กูสั่งมาแล้วกูสั่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยโทษดีแม่งมือ
ไอ้เหี้ย
เจ๋ง
ไหลกูไปโดน
เย็นแม่งเมื่อกี้แม่งพร้อมเพย์แม่งมีปัญหาไอ้เหี้ยแล้วมึงปิดคอมอะ
เหี้ยพอพี่เป็นปัญหา
ไหลมันโดนโทษดี
โอเค
หนึ่ง หนึ่งในใจอะครับลูก
ไอ้เหี้ยแล้วกระหล่ำนี่กูต้องหั่นปะ
อ่ะกระหล่ำกูใส่เอายังไม่ได้เอา
เฮ้ยเขาแดกไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ใส่ทั้งลูกอ่ะ
มีมีดปะวะมีมีดไหม
นี่เหรอเอาตะหลิว
ไม่หั่นหรือเหี้ยเลยวะเอาตะหลิวสับเหรอกูไม่
แค่ว่ามันใส่ไปได้เลยเหรอ
อ่ะนี่ลูกค้ากระหล่ำเนี้ยผมกระหล่ำสดอ้าวแม่งออกไปเลย
นี่ไงกระหล่ำมาเนี่ยวางนี่
อ๋ออินเกเดียนี่ไง
ไหนวะ
เนี่ยใส่ถาดไปแล้ว
ลูกค้าเยอะป่ะเอาอีกไหม
เยอะชิบหายเลยเฮีย
อ่ะโอเคงั้นไม่
3
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์อยู่ไหนแฮมเบอร์เกอร์ออเดอร์3อยู่ไหน
ต้องละ
ไม่ได้ทำกูทำออเดอร์
ไอ้เหี้ย
น้ำแข็ง1 2 3แดก เหี้ยอะไรเยอะแยะไปสัตว์
<laughs>
คุยเอ้ย
เอา แม่งเว้ยเอามาเอาเนี่ยเอาเนี่ยไป
<laughs>
เฮียมีอะไรบ้างเนี่ยเบอร์
แดกไอเวน
โอ้โหเฮียไม่ใช่คลิปจบ
เกอร์กับอันนี้สอง
โอ้ยปวดหัวล้มละลายล้มละ
เฮีย
มึงนั่งแล้วก็แดกไปเลย
ลาย
เอา
เฮียนี่แดกไปเลยสัตว์
แม่งไอ้กูกำลังจะทำออเดอร์15เลยห่างไหม
โอ้ยมีคนสั่ง
เอ้ยไม่ได้ออเดอร์
เอาไอ้กูเสิร์ฟ
ไม่ได้ออเดอร์ 15เออนี่ไงออเดอร์15
กู เนี่ยกูเสิร์ฟอันเนี้ยไปอ่ะกูเสิร์ฟ
พ่อมึง
อัน
โอเค
นี้ของ15นี่อันนี้ของ 15
อันนี้คน 15 อ้าว
เอา15ผมเสิร์ฟแล้ว15ผมเสิร์ฟแล้ว
เอา
เฮียเอ้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอ้ยไก่เฮียบอกเฮียทำ15อยู่
โอ้
มาทำสิ10ใครทำยังเนี่ย
ยังเลยทำสิบให้หน่อยเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้
มันไม่มีคลิปจับโชว์ใช่ไหม
เฮีย
กูต้องคลิปจับโชว์เดี๋ยว
แล้วก็อย่าเพิ่ง กูจบแล้วกูจบแล้วกูไปแล้ว
ลูกค้ามันถอนหายใจแล้วเฮ้ยตำรวจด้วยนะเว้ยระวังมันควักปืนยิงนะ
กู
reset ครับทุกคน reset reset ทุกคน reset
มา
คือมันทำ
เฮ้ยเร็วสามจะไปเร็ว
เอา3 3 3 กูทำ 3 อยู่
บางอย่างมันทำไว้ไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเหมือนกับมันกันลักไก่อ่ะบางอย่างมันทำไว้ไม่ได้
ปาปาบดาปากระดาปากระดา
ฟากระดะฟากระดะ
3 3 แล้วเอ้า 3หายไปไหนอะ
ปากีดับคุย
ไปหมดแล
ไปแล
้วลูกค้าไม่อยู่แล
้วเอาไปเอาไปเอาไป
้ว
เอาไปเอาไป
เอาไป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 
เอาไปเอาไปไป
ไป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 
เหี้ย reset นะ reset นะไอ้เหี้ย
ทีมจับโ
reset reset
เอ
จ
reset
้ย
เฮ้ยมึงเหยียบเนื้อหมดแล้วไอ้ทีม
โอ้ยไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนั่นน่ะ
มึงรีบเปิดร้านไปไหนอ่ะมันต้องอันนั้นด้วยมันต้องมีของใหม่อ่ะ
เอ้ยปลากระดับปลากระดับปลา
ข่วยเอ้ย
เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูไอติมแดกแล้ว
กระดาษ เออเดี๋ยวผม
เอาจริงๆสั่งพรุ่งนี้ก็ได้นะเพราะมันก็มีของใหม่มาใช่ปะล่ะ
กระดาษได้อยู่
ไอทีมกินปะทีมกินปะ
เนี่ยแล้วเบอร์เกอร์เนี่ยมึงก็เอาไว้ไม่ทิ้งไอ้เหี้ย
เฮีย
เดี๋ยวก็ต้องวิ่งมาอีกรอบหนึ่ง
พี่จอมมันบู
เฮ้ยวันนี้แม่งผลประกอบการเป็นไงวะ
เอาคอนโดโดดนะ
โคตรแย่
เชี่ยติดลบ
-500 ไอ้สัตว์ เปิดร้านเลยนะ
อย่า
เฮ้ย ไอ้แบบไหนกูมาเช็คดูคลิปจับโจ
เอาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังจะเปิดนะ
ไอ้เหี้ย ทำร้านจนแม่งเอ๋อแล้วไอ้สัตว์
สไปคลิปจับโจ
พร้อมยังเนี่ยเปิดนะ
ตอบแล้ว
กงกงกง
เดี๋ยวกูบังให้สแต็กคลิปบังไม่ให้เข้า
สแต็กคีเบียอะไร
แต่คีบได้ด้วยเหรอ
ใครมัน
ขอบคุณครับ
ปิงปองเหี่ยว
อันนี้ออเดอร์9นะกูทำออเดอร์9
กูทำแล้วโอเดอร์กาว
ได้
เอา
ส่งแล้ว
ออเดอร์14ทำออเดอร์ 14
ออเดอร์ 14อ่ะ เออเป็นคนจีเนื้อก็ดีเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
สมองก
หนึ่ง
ู
สมองกูระเบิด
สอง
แป๊บนึงสตรอเบอรี่มิสเตอร์ฮอปสตรอเบอรี่มิสเตอร์ฮอปสตรอเบอรี่มิสเตอร์ฮอป
ปึ๊บ
จีเนื้อโคตรสบายเลยว่ะ
สตรอเบอรี่ใครอะเสร็จกูนะ
เบอร์ห้า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ใครทำอย่างนี้อ่ะ
ผมกำลังทำอยู่
โอเคเฮียทำ16เอ้ย16เสิร์ฟแล้วนี่หว่า
โอ้กูตายกูตายกูไปเยี่ยวแล้วกูไปเยี่ยวแล้ว
เอ้ ยอย่าอู้
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้วกูทิ้งถังขยะให้หมดเลย
<laughs>
ไอติมอันนี้ของเฮีย
เพื่อนลูกค้าไปหมดแล้วเพื่อน
ไอ้นี่นะ
ของ
เอา
ลูกค้าไปหมดแล้ว
เฮียอยู่ไหน
มัน3 ทุ่มแล้วไง
ลูกค้าไปหมดแล้ว
มา3 ทุ่มแล้วลูกค้าไปหมดแล้วเพื่อน
3ทุ่มแล้ว
<laughs> ล้มละลายล้มละลาย
ล้มละลายล้มละลาย
ล้มละลายกันหมดแล้ว เอาไอ้เฮียนี่ยังแดกอยู่เลย
ไอ้เฮียนี่แหละที่แม่งสั่งแต่ไอติมอ่ะ
กินแต่ไอติม
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
เอ้ย
ก็ยังได้อยู่นะ
ยังได้นะโอ้
เอาอ่ะ
ได้อยู่ได้อีกที
เรียบร้อยมีแตงกวามี
โอ้โหแม่
ไอ
แตงกวา
สนุกแล
งมีเฮียคลิปชอบ
ดอง
้ว
โชว์เวอร์ชันใหม่
สนุกแล้ว
คลิปชอบโชว์สีน้ำตาล
พอก่อนนะพอก่อนกูพอก่อน
เออกูเหมือนสมองจะไหลแล้ววะ
สมองจะไหลเพื่อน
เสื้อ this Heart มาแล้ว ลายสุดเฟี้ยวสไตล์ bootleg มีทุกไซส์ไม่ว่าคุณจะเป็นทารกเพิ่งเกิด หรือคุณจะเป็นคนที่ขว้าง คุณก็ใส่ได้ สามารถจับจองกันได้ที่เพจ Facebook Union Shop หรือสแกน QR Code ที่ตรงนี้เลย
สมาชมเกย์งงเฮียอะไรอะ
เฮียเลยวะ เย็ดแม่
แอดมันเฉย
อะไรวะ
เฮียอะไรเกย์งง
แล้วกูจะเลือกอะไรอ่ะกูจะเลือก
อ๋อแบบ
ถ้าเกงงเฮียเลือกไอ้นี่วะเฮียเลือกซ้ายวะ
สปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบ
อันนี้มันงงแบบว่าสงสัยว่ามึงเป็นเกย์วะ
โอ้โห
เกย์เปล่าเกย์
สายดาบไอ้เหี้ยดาบเหี้ยอะไรน่ะ
เหี้ยซ้ายดับเหี้ยเกย์งง
โอ้ย
เหี้ย
มึงเกย์มึง
ดาบ
เกงง
ตาย
ดาบไทย
แต่ไอ้เหี้ยด้านขวามึงเกย์เปล่าเลยนะ เกย์เปล่า
มึงตกใจนะมึงตกใจนะ
มึงเกย์วะ
เหี้ยอะไรวะ
เกย์เปล่า อย่าถามริวนะเกย์งงจริงนะเนี่ย
เอ้ยมึง
เกย์ what the fuck is Sonic
อุ้ย ตึม กูอยากรู้กูเลือกไปทำเหี้ยอะไรวะอันเนี้ย
ไอ้ เกย์เปล่าเว้ย
ไอ้ข้างซ้ายกับข้างขวามันแบบต่างสงสัยกันเอ้ยมึงเกย์วะ
โอ้โหไอ้นี่ด้านซ้ายแม่งประชุมเลย
ประชุ
มึงก็มันเกมมึงก็มันเป็นเกย์วะ
ม
เกย์วะ